โย่สวัสดีค่ะว่าเชลเองนะคะ ก็วันนี้เกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น map ที่แฟนคลับส่งมาให้ครั้งที่สองกันค่ะวู้ฮู้ ตื้นตันใจที่สุด อันนี้นะคะเป็นคนสร้างคนเดิมเลยนะคะ บี บี หนึ่งสองสามโอ้ยมีตัวเราด้วย โอ้ my god ว้าว โอ้โห แล้วชื่อเรนโบว์นะคะ อันนี้เป็นคนสร้างนะคะ บี บี หนึ่งสองสาม นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า บี บี Game เอฟ ที ตรงนี้มีกฎด้วยนะคะ กด โอเค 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 เอ๊ะเอ๊ะอยากเริ่มก็หาปุ่มมาวางสิครับ นี่มัน map หาปุ่ม อ้อยลืมบอกเลยนะคะว่านี่คือ map หาปุ่มนะคะคุณผู้ชม อันนี้ โอ้โหขนมปังเต็มเลย เรียบร้อย หาปุ่มหมอ แสดงว่าต้องอยู่ในบ้านใช่ไหมเออไม่ใช่หรอ นี่คือผู้สร้างนะคะอืมแป้งว่าสระว่ายน้ำนี่มีอะไรกลิ่นแหม่งๆนะคะคุณผู้ชม ต้องมีอะไรอย่างแน่นอน แค่ยังไม่ทันเล่นก็เริ่มแล้วนะคุณผู้ชม ต้องแอบอยู่ตรงที่แบบเราไม่ทันสังเกตนะคะ แป้งคิดว่า อุ๊ย อ่า เจอแล้วตรงนี้นี่เอง ลุย มาแล้วค่ะทุกคน อุ้ยตกใจหน้าเลย โอเค ทุกคนมาเริ่ม map กัน อันนี้คือเลเวลหนึ่งหมู่บ้านนะคะ หาปุ่ม เอ้ย นี่หรอ easy อ้าวคำใบ้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ หมู่บ้านมันก็ไม่น่าจะยากนะคะ เพราะว่าห้องมันเล็กมากเลย น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ แป้งคิดว่านะ โอเค ในกล่องนี้ไม่มีนะคะ ในบ้านนี้มีไหม เราจะสำรวจอย่างเร็วเลยนะคะ ตึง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 อุ้ยนี่ไงโอ้โห เอ้าเอ้าไม่ใช่เหรอเฮ้ย ตรงนี้มีป่ะเนี่ย เฮ้ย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 นี่ไง โอ้โห เกือบแล้วทุกคน easy ค่ะเลเวลสอง snow นะคะ บอกเลยว่าชิวๆปราบได้แน่นอน map หนึ่งนี้ คำใบ้สี่เหลี่ยมตรงข้ามกับบน ก็ล่างเหรอ ใต้ต้นไม้เหรอ ตรงข้ามกับล่าง โอ้โห เสียงสัตว์สัตว์เต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน อาจจะเป็นอยู่ในแบบในพรมอ่ะ ใช่ไหม แป้งรู้สึกว่าพรมมันดูมีอะไรแปลกๆนะทุกคน ดูแบบ เอ้ย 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 นี่ไง โอ้โหยังเนียนเลย ไปค่ะ easy oh my god อะไรเนี่ย เหมือนเห็น เหมือนเห็น นี่ไง อุ้ยสบาย อันนี้แค่มีอุปสรรคเป็นเรื่องสัตว์ ว้าสบาย เฮ้ย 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 ลามปาม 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 โอเค มาอยู่กับเราแล้วกันนะ ฉันจะตั้งชื่อแกว่าชิกกี้กับชิคเก้นแล้วกันนะ มีคำใบ้นะคะ หัวใจเป็นสีดำ หัวใจเป็นสีดำหมอ คืออะไรนะ อยู่ใต้ลาวาหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้มีหลุมอะไรแปลกๆ นี่ไงคะ โอ้โห สบาย สบาย what the hell ปุ่มนี้มีผลอะไรไหม อาจจะมี เออ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะคำใบ้ เปิดปิด เฮ้ย เปิดปิด เฮ้ย นี่ไง โอ้โห อยู่ในตรงนี้นี่เอง อุ้ย สบาย easily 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 ไปค่ะ จุกรู easy ง่ายๆเลยเลเวลหก easy เหรอ นายพูดอีกทีสิว่ามัน easy ให้นายพูดอีกทีนะว่ามัน easy เนี่ยนายว่ามัน easy เลยใต้หรือเปล่าวะ ให้เดานะต้องอยู่ข้างบนแน่นอน จากแบบประสบการณ์ที่เล่นแบบหาปุ่มมาช้านานนะคะ ฝนตกอีกแล้วคำใบ้ตรงนี้ไม่มีเหรอ แต่ว่ามันง่ายๆเนอะเขาน่าจะไม่มีคำใบ้ให้นะคะด่านนี้ ไม่มีหรอว้าย easy จริงๆด้วย สบายค่ะ ไปต่อเลเวลเจ็ดป่าแล้วนะคะ อันนี้มีอะไรหรือเปล่า นี่ไง มาอย่างนี้ก็ต้องชัวร์ๆอยู่แล้วนะคะ ต้องมีอะไรอยู่ในป่านี้อย่างแน่นอน เฮ้ยเอ้ยตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีอะไร นี่ไง โอ้โห สบายค่ะทุกคน easy ชอบมาก แบบเนี้ยชอบ ชอบสบายสบายเลเวลแปด Nether นะคะ เนคำใบ้ไม่มีหรอ อึ๊บ โอเค อ้าว เปิดเจอเฉย สบายค่ะ ไปกันต่อ จุกรูเลเวลเก้า The End นะคะ ในกล่อง furnace ใต้เตียงมีไหม ด้านบนนี้ก็ไม่มีตรงข้างหลังนี้มีอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงทำบันไดแบบนี้ขึ้นมาหึทำไมถึงทำบันไดแบบนี้ขึ้นมา มีอะไรแปลกๆแน่นอนแถวนี้ ฉันได้กลิ่นกลิ่นของความไม่พึงประสงค์ กลิ่นขี้หรือเปล่า เฮ้ย อันนี้มันมัน หรือว่า parkour หรือว่าจะ parkour นายจะบอกนะว่า นายจะบอกนะว่ามันคือ parkour น่ะ นั่นไงคะคุณผู้ชม parkour จริงๆด้วย เดาไม่ผิดเลยจริงๆ คนสร้างแบบนี้ ถ้านายจะชอบ parkour เป็นพิเศษนะคะ อาจารย์ไปกันต่อค่ะสบาย ด่านเค้กนะคะ เค้ก เค้กแป้งสูว่าเค้กตรงนี้มีอะไรพิรุธแปลกๆนะคะใต้เค้กต้องมีอะไรอย่างแน่นอนเป็นแบบกล่องหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมทุกคนคิดเหมือนกันปะเฮ้ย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 นั่นไงมีกล่องนั่น เออไม่ได้แอมไม่ได้แอมเลเวลสิบเอ็ดฟาร์มโอ้โหเต็มหน้าเต็มตาฟาร์มฟาร์มอืมทำไมน้ำตรงนี้มันไม่เท่ากันไม่มีหรอกคิดมากเราเราเราแวงไปเองเนี่ยไรเนอร์ขอบขอบแบบเนี้ยขอสำรวจก่อนเลยนะฮะอันดับแรกมีกล่องเอ้ยกล่อง ไม่มีอะไรหรอกไรเนอร์ไหนคิดมากไปเองรอบนี้เหมือนจะยากขึ้นนะฮะ ยากขึ้นนิดหน่อยหรือแป้งตาถั่วเองวะหาดีๆฮะต้องเราต้องตาดีๆทุกคนเราต้องแบบอย่าตาถั่ว ถ้าตาถั่วแล้วมันก็จะอร่อยนะเอ้ยคนละถั่วเอ้ยหรืออยู่ข้างบนวะแป้งมัวแต่มองข้างล่างอะไรอย่างงี้ไปแล้วเขาก็จะแบบหลอกให้เราอยู่จริงๆแล้วอยู่ข้างบนอะไรเงี้ย ไม่ใช่ใช่ไหม เอ้ยนี่จริงด้วยโอ้โหดีนะสังเกตก่อนทะเลสีดำไม่มีแสงไฟคือถ้ามีใต้น้ำก็จะอันนี้ไงใต้น้ำจริงด้วย <laughs> ยังไม่ได้สู่บรรยากาศเลยเอออากาศทะเลนี่มันดีจริงๆเลยนะ สิบสามตึกค่ะ ตึก โอเค ทุกคน สแกน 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 สแกนโหมด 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 โอ้ยเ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 อ้ยไม่ได้แอมค่ะ นี่มีปุ่มอะไร ปุ่มทิปใช่ไหม สิบสี่แล้วนะคะ map คุกค่ะ เอ้สวัสดี คุกนี่อาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้นะ อืม ฉันได้กลิ่นแปลกๆจากคุกนี้เนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ฉันได้กลิ่นแปลกๆจากคุกพวกนายน่ะ พวกนายรู้สึกเหมือนกันไหมไม่อะไม่รู้สึกเลยนายรู้สึกเหรอ เฮ้ยหลบดิ โอ้โห นี่อย่าบอกนะว่ากดปุ่มแล้วระเบิดเลยอ่ะ ขอร้องนะ มันจะต้องไม่ใช่อย่างนั้น มันจะต้องไม่ใช่อย่างที่ฉันคิด ใช่ไหม แถวแถวนี้ต้องมีอะไรอย่างแน่นอน รู้สึกได้เลยนะฮะ กลิ่นแปลกๆ กลิ่นตุๆ แห่งความ ระเบิด ความรุนแรงอยู่แถวนี้ มันต้องมีแน่นอน มองทีละทีละชั้นเลยนะฮะ อันนี้โอเค ตรงนี้ผ่านไปค่ะ ไม่มี ที เอ็น ที สองบล็อกเนี่ย มันสูงสองบล็อกอาจจะมีก็ได้ นี่ไม่มีไม่มี เอ้ย นี่ไง โอ้โห ตา จบแล้วเหรอ จุดพลุ เย่ เกมไทยคอมพาร์อันนี้เป็น YouTube ของคนสร้างสามารถไปติดตามกันได้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ Facebook นัทชัย อันนี้เลยนะคะ สามารถที่จะไปติดตามกันได้นะคะ แล้วออกยังไงอะออกไม่ได้ด้วยเหรอ เอิมโอเค ทุกคนในเมื่อเราเล่นจบแล้วนะฮะ ตามพิธีแล้ว เราก็ต้องที่จะ <laughs> จุดซะหน่อย <laughs> เย่สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะส่วนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกัน